สวัสดีครับพบเราในช่องพลายทองคำนะครับ ก็เช่นเดิมเช่นเคยครับ เรามาพูดคุย หลังจากเรา ผมเคยเล่าประวัติของพลายทองคำให้พ่อแม่ FC ฟังไปครั้งหนึ่งแล้ว นี้เรามาฟังดูประวัติควานประวัติเจ้าของบ้างว่า เป็นมายังไง ถึงได้มาอยู่จุดนี้ได้มามีพลายทองคำนะครับ <coughs> หลังจาก ผมเกิดมากับครอบครัวครอบครัวหนึ่งนะครับ กับชีวิตชาวนาเหมือนกับคนทั่วไป เหมือนกับคนทั่วๆไปที่ดำเนินชีวิตอยู่แบบ ชาวบ้านบ้านชาวนาของเราธรรมดาปกติคนหนึ่งนะครับ เกิดมาด้วยกัน มีพี่น้องร่วมท้องพ่อแม่เดียวกัน ทั้งหมด5 คนนะครับ5 คนมี ผู้หญิง4ชาย1ผู้ชายคือผมนะครับเป็นลูกคนที่4นะครับลูกคนที่4แล้วก็มีน้อง สาวคนสุดท้องอีกน้องคนหนึ่งนะครับ ชีวิตครอบครัวของเราก็ ดำเนินชีวิตไปด้วยความเรียบง่ายนะครับเรียบง่ายไม่มีอะไรมากมาย กินอยู่ง่ายๆ หารายได้ก็กินตามธรรมชาติที่หาได้แถว ธรรมชาติบ้านเรานะครับ ครอบครัวเราก็ดำเนินชีวิตไปด้วย ความลำบากเพราะเกิดมาบนความยากจนนะครับบนความยากจน แต่ก็มีความสุขดีที่รักกันไม่ทะเลาะไม่ผิดกันสมัยแต่ก่อน ผมเกิดมาเคยได้อยู่บ้านหลังคามุงจากอยู่นะครับยังเกิดทันนะครับหลังคามุงจากพ่อแม่ซี เคยได้อยู่หรือเปล่าครับหลังคามุงจากสมัยแต่ก่อนฝนตกแดดออก ก็ไม่เห็นมีน้ำรั่วนะครับก็ยังอยู่ได้เลย มันต่างกับสมัยทุกวันนี้ครับมีดีเท่าไหร่ก็ไม่พอนะไม่พอชีวิตคนเรามันเปลี่ยนไปเร็วเหลือเกิน แล้วก็ ตกเย็นมาก็นั่งล้อมวงรับประทานอาหารกันตามปกติ ครอบพร้อมหน้าพร้อมตาพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนที่ สมัยนู้นยังไม่มีการเข้าไปทำงานในกรุงเทพยังอยู่บ้านนอกทำมาหากินกันตามบ้านนอกมีอะไรก็กินอย่างที่ว่านั่นแหละครับ <coughs> แล้วก็ ตกเย็นก็ ทำการบ้านกันตามปกติลูกๆนะครับ หลังจากกลับมาจากโรงเรียนหุงข้าวหุงปลาเสร็จ เย็นมีอะไรก็ทำกับข้าวกับปลากินกันกับข้าวกับน้ำกับข้าวกับปลาเสร็จก็ นั่งทำการบ้านกัน <coughs> แล้วก็ตามภาษาเด็กๆเนาะอยู่ด้วยกันครบทั้ง5คนนี้ก็มีการหยอกล้อพูดคุยหยอกกันเสียงดังเจียวจ้าวเจียวจ้าว เสียงดังมากแม่หนวกหูก็เลยบอกว่าหนวกหูเด็กๆเลยอยากลงไปอาบน้ำมันร้อนว่าอย่างนี้ร้อน แม่ก็เลยเดินลงจากบ้านไป ลงไปอาบน้ำ พอไปถึงตุ่มน้ำยังไม่ทัน ได้อาบน้ำเลย ไปโดนงูเห่ากัดซะก่อนครับคุณแม่โดนงูเห่ากัดซะก่อนก็เลยต้องส่งตัวเข้าโรงพยาบาลสมัยนู้นกว่าจะหารถได้ต้องโอ้โหใช้เวลากัน เป็นชั่วโมงนะครับกว่าจะตามหารถ คนที่มีมอไซค์นะไม่ใช่รถ ปิกอัพรถกระบะเหมือนทุกวันเป็นมอไซค์ครับกว่าจะไปส่งได้ แต่ก็ใช้เชือกรัดไว้นะครับกัดที่ขารัดไว้ 2-3 จุดไม่ให้พิษมันวิ่งเข้าไปสู่ร่างกายนะครับ แม่ก็ไปรักษาอยู่เป็นอาทิตย์ก็หายก็ได้กลับบ้านมา กลับมาอยู่บ้านได้ไม่นานเดือน2เดือนโดนดีครับโดนกัดอีกคุณแม่มีเคราะห์นะครับมีเคราะห์ช่วงนั้นมีเคราะห์ ก็เลยคุณพ่อก็เลยต้องหาหมอ เสียเคราะห์มาทำเคราะห์เสียเคราะห์ให้คุณแม่มาช่วงนั้นนะครับ ก็ กลับไปรักษาตัวอีกครั้งหนึ่งที่โรงพยาบาลเพราะโดนงูเห่ากัดอีกเหมือนเดิมเพราะว่าบ้านเราแต่ก่อนมีกอไผ่อยู่ข้างๆบ้านครับกอใหญ่ รกมากงูเห่าก็จะอาศัยอยู่ตรงนั้นแหละก็เลยมากัดคุณแม่ หลังจากไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลเสร็จรอบสองก็กลับมา ใช้ชีวิตดำเนินการปกติเหมือนเดิมชีวิตของคนชาวนาไม่มีอะไร มีกินก็กินไม่มีกินก็อย่างว่าชีวิตผมเคยลำบากถึงขั้นกินข้าว เขาเรียกว่าข้าวปลาหรืออะไรที่ ละเอียดละเอียดที่เขามาทำต้มเป็นโจ๊กนะครอบครัวผม ทุกข์ยากถึงขนาดต้องกินข้าวปลาเลยนะครับหุงกินแต่บางคนก็บอกกินไม่เป็นแต่ผมว่า มันก็อร่อยดีนะ สำหรับคนที่ว่าไม่มี ขอให้เป็นข้าวกิน อิ่มท้องก็นอนหลับก็ถือว่าดีแล้วไม่ต้องไปเลือกครับกินไปเถอะผม และครอบครัวพ่อเคยพาทำเลี้ยงเป็ด ทำไร่ทำนาก็ไม่ได้ผลสมัยแต่ก่อน ต้องไปเลี้ยงเป็ดกินข้าวที่ซื้อไม่เป็ดกินก็หุงพาลูกพาเต้ากินครับ ก็ดำเนินชีวิตไปอย่างนี้ไปเรื่อยมา ชีวิตก็มีความสุขดีนะครับเพราะว่าเราได้อยู่พร้อมกันมีอะไรก็กินร่วมกัน อยู่มาวันหนึ่ง คุณแม่ต้องมาล้มป่วยนะมาล้มป่วย ด้วยโรคร้ายแต่สมัยนู้นยังไม่รู้หรอกว่าเป็นอะไรแค่เจ็บป่วยเล็กๆน้อยๆก็ไปโรงพยาบาลรักษาตัวเสร็จ อาการดีขึ้นก็กลับมาอยู่บ้าน ก็เป็นอยู่อย่างนี้เรื่อยมานะครับเรื่อยมา จน นานเข้าเป็นปี2 ปีอาการคุณแม่ก็เริ่มจะหนักขึ้นสุดแล้วก็ ต้องไปรักษาอีกสุด แต่เงินไม่มีครับพ่อต้องขายข้าวขายควายสมัยแต่ก่อนควายเยอะเลี้ยงควายนะ แต่ละครอบครัวเลี้ยงควายกันเป็น10 กว่าตัว ต้องขายควายบ้างอะไรบ้างไปส่งแม่ไปรักษาถึงกรุงเทพนะคุณพ่อส่งคุณแม่ไปรักษาถึงที่กรุงเทพ ไปอยู่ได้ประมาณ3 อาทิตย์ นะครับไปรักษาอยู่ประมาณ3 อาทิตย์ อาการก็ดีขึ้น แต่ก็ไม่หายแต่ก็ต้องกลับบ้านเพราะว่า เงินหมดครับเงินหมด ไม่มีเงินรักษาต่อก็ต้องกลับมาบ้านก็มาดูแลรักษากันตามธรรมชาติที่บ้านนอกของเราสมัยแต่ก่อนเมื่อผมยังอายุเด็กเล็กๆอยู่นะครับ ประมาณ เท่าไอ้หมูแบนนี่ครับเท่าหมูแบนนะครับ ก็ เท่าที่จำความได้นะครับ คุณแม่ก็ต้องไปรักษาที่ตัวที่โรงพยาบาลบุรีรัมย์อีกรอบ เพราะว่าเราไม่มีเงินนะครับไม่มีเงินที่จะต้องไปรักษาตัวที่ กรุงเทพนะครับ คุณครอบครัวผม มีพี่สาวคนโตนะครับเกิดมา ไม่ครบ32คือ1เป็นคนใบ้นะเป็นคนใบ้พูดไม่ได้แต่อย่างอื่นครบหมดทุกประการเป็นคนใบ้ เรื่องการงานทำงานเก่งมากนะครับการทำงานถึงจะใบ้แต่ว่าการทำงานนี่เก่ง ช่วยครอบครัวไม่ว่าจะเรื่อง หุงข้าวหุงปลาทำไร่ทำนาทำได้ทุกอย่างเพียงแต่พูดไม่ได้นะครับ คุณแม่ก็ต้องไปเข้าไปรักษาตัวที่ โรงพยาบาลบุรีรัมย์ก็ปล่อยให้ลูกๆอยู่กัน ตามลำพังที่บ้านไปกับคุณ มีพี่สาวคนรองที่โตแล้วช่วงนั้นนะครับโตแล้วจบเรียนจบแล้วไปดูคุณแม่อยู่ที่โรงพยาบาล2 คนกับคุณพ่อพ่อก็ต้องเดินทางไปกลับ ไปไปมามาเพราะว่าไม่มีใครอยู่บ้านดูลูกๆที่บ้านด้วยลำบากครับชีวิตลำบาก ก็รักษาอยู่ประมาณ2 เดือนกว่าๆ สิ่งที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นนะครับ เมื่อ มัจจุราชร้ายต้องมาพรากคุณแม่จากพวกเราไปนะครับด้วยโรคร้ายโรคมะเร็ง ที่ทุกคนกลัวกัน นะครับ คุณแม่ก็ต้องรักษาไป อยู่หลายปีพอสมควรครับกว่าจะมาถึงวันนั้นสิ่งที่พวกเราต้องสูญเสีย บุคคลสำคัญในครอบครัวไปนะครับ ทำให้พวกเราโศกเศร้าเสียใจ หลังจากคุณแม่จากไปก็ไม่มีใครเห็นหน้านะครับเพราะว่าคุณแม่ต้องเสียที่โรงพยาบาลคุณพ่อกับพี่คนรองก็ คือได้ เผาเลยนะครับไม่ได้นำศพกลับบ้านเพราะว่าเงินไม่มี ค่ารถ ค่าส่งถ้าจะเอาศพกลับบ้านแพงสมัยนู้นนะครับเงินไม่มีเพราะว่าต้องใช้เงินรักษาคุณแม่มาหลายปีเงินก็หมดก็เลย พ่อก็เลยตัดสินใจเผา เอาแต่กระดูกกลับมาทำบุญที่บ้าน ไม่มีใครเห็นหน้าคุณแม่ครับมีแต่พี่สาวคนรองกับพ่อเท่านั้นเอง ที่เห็น หลังจากไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลอยู่2 เดือนกว่าๆนะครับ พวกเราไม่ได้เห็นหน้าอีกเลย กลับมาก็ช่วงนั้นผมก็อยู่ประมาณเท่าหมู่แบนเนี่ยเรียนอยู่ป.1 ป.2 กำลังจะขึ้นป.2 มาก็ไม่ได้ทำบุญเลยครับเก็บกระดูกไว้ จนผมเรียนถึงป.5 นะครับถึงได้ ทำบุญให้คุณแม่เพราะว่าต้องคุณพ่อต้องค่อยๆหาเงิน แบบทำนาขายข้าวบ้างนู่นนี่สะสมมาครับกว่าจะได้นะครับกว่าจะได้ ทำบุญก็ พอหลังจากทำบุญคุณแม่เสร็จผมก็เรียนจบป.6 พี่น้องทุกคนเรียนจบป.6 ก็เริ่มทยอยกันเข้าไปทำงานที่กรุงเทพกันนะครับเมือง กรุงเทพเมืองกรุงศรีวิไลที่ทุกคน กล่าวขานและก็อยากไปอยู่นักหนาสมัยแต่ก่อนนะครับอยากเห็นอยากไปเจอ น้อยนักน้อยหนาที่จะได้ไปนะครับ ก็ไปทำเงินทำงานหาเงินแต่ละคนก็ได้บ้างไม่ได้บ้างได้คนละเล็กคนละน้อยรวมกันก็ส่งมาให้คุณพ่ออยู่บ้าน ได้ใช้กันนะครับดำเนินชีวิตอยู่แบบนี้มา จนทุกคนเติบโตและมีครอบครัว ต่างคนต่างมีครอบครัว <coughs> กันนะครับ เป็นก็เลยทำให้พวกเราเป็น ครอบครัวหนึ่งที่ต้องกำพร้าแม่มาตั้งแต่เล็กๆนะครับตั้งแต่ผมอายุ6 ขวบหรือ7 ขวบเรียนอยู่ป.1 จะขึ้นป.2 เนี่ยนะครับ น้องสาวคนเล็ก ยังไม่ได้เข้าเรียนเลยครับต้องกำพร้าแม่ไปโรงเรียน ไม่เคยได้มีเงินไปโรงเรียนกับเขานะครับเพราะว่า ครอบครัวเรายากจน ก็รู้ว่าพ่อไม่มีเราก็เลยไม่อยากรบกวนถ้าเราไปขอพ่อก็ต้องหนักใจลำบากใจเราก็ต้อง แต่ว่าไม่มีก็ไม่ต้องขอครับ เสาร์อาทิตย์ไปหารับจ้างดำนาบ้าง ถึงหน้าดำนาก็ไปดำนาวันละ5 บาท 10 บาทอย่างเงี้ยครับ สมัยแต่ก่อนทั้งวันนะครับก็สู้ครับสู้ เงินสมัยแต่ก่อนมีค่า ก็ดำเนินชีวิตกันมาแบบนี้ครับจนถึงทุกวันนี้ต่างคนก็ต่างมีครอบครัวก็ยังไม่มีอะไรดีขึ้นสักเท่าไหร่ก็ดีที่ผมมา ตั้งหลักปักฐานคือ สู้นะครับสู้ชีวิต จน ได้มาซื้อ ช้างเชือกแรกคือช้างพังนะครับช้างพัง ซื้อได้มา เก็บเงินกับแม่หน่อยสองคนได้เงินไม่เยอะครับช่วงนั้นได้อยู่ประมาณ 6-7 หมื่น ช้างก็อยู่ประมาณ 200,000 กว่าก็หยิบ ยืมเงินดอกเงินกู้มาซื้อก็ต้องไปหาเงินใช้หนี้ เผอิญโชคไม่เข้าข้างซื้อมาได้20 กว่าวันช้างก็ต้องมาล้มป่วยตาย อีกเหมือนเดิม เคราะห์แล้วเคราะห์เล่าอยู่นี่แหละครับ ก็เลย ทำยังไงโดนคนเขาตราหน้าบ้างว่า จนแล้วไม่เจียมตัวนะครับ บางคนก็บอกว่าเกิดมาชาตินี้ไม่ได้เป็นคนกับเขาหรอกเป็นหมาเลยนะครับเป็นหมาก็พูดได้ยินอยู่นะว่าเป็นหมาทั้งชาติเลย แต่คำที่คนพูดนี้ผมไม่ได้ถือโกรธหรือว่า ตำหนิอะไรเขาแต่ผมถือว่าเป็นยาชูกำลัง เป็นยาชูกำลังทำให้ผมต้องฮึดสู้ทำให้สู้ชนะคำคนนินทานะผมก็เลย ฮึดสู้มาอีกให้แม่หน่อยอยู่บ้านเลี้ยงลูกผมไปลุยคนเดียว หาเงินสู้ใช้หนี้ช้างเชือกเก่าเสร็จผมกู้ต่อเลยกู้ต่อมาซื้อพ่อมหาทองคำของเรา แต่ก็ไม่ได้คิดว่าจะได้ทองคำนะครับ ไปหา <coughs> เดินทางไป เที่ยวหาอยู่แถวภาคเหนืออยู่ หลายวันครับเกิดเป็นอาทิตย์กว่าจะเจอ สุดท้ายก็มาเจอพ่อมหานี่แหละ ก็เลย แพงมากพ่อมหาไปซื้อมาช่วงนั้น 600,000 640,000 6ไม่ใช่ครับขอโทษ 460,000 460,000นะครับ ก็ถือว่าแพงเพราะว่าเราไม่มีเงินเราก็ต้องซื้อมา สู้ ใช้หนี้ ช้างที่ล้มป่วยลงไปจนเสร็จแล้วก็มาใช้หนี้พ่อมหาจนเสร็จตามที่ผมเคยเล่าให้ฟังเพราะความดูถูกของคน เพราะความ ที่เราอยากชนะใจคนที่ดูถูกเราเรา สู้กัดฟันสู้ทน ไม่ยอมแพ้ไม่ยอมถอยครับเพราะว่า เขาก็สองมือเราก็สองมือ ทำไมเราจะสู้เหมือนเขาไม่ได้นะครับเราก็สู้จนถึงมา ถึงความสำเร็จทุกวันนี้นะครับจนมาถึงวันทุกวันนี้ ก็ ไม่ถึงกับว่ามีนะครับก็แต่ว่าก็พออยู่ได้ พออยู่ได้ยังไม่ถึงกับว่ามีแต่ก็พออยู่ได้แต่ก็ถือว่าเราใช้ชีวิตอย่าง คุ้มค่าอย่างสำเร็จแล้วสู้ชีวิตมาชีวิตนี้คือสำเร็จครับ คนที่ดูถูกเราก็พูดไม่ได้แล้วทุกวันนี้ ผมก็ขออยากฝากให้พ่อแม่ซีหรือว่าลูกๆหลานๆที่ดูคลิปนี้ว่าไปว่าถ้ากับท่านกำลังจะยอมแพ้หรือว่าท้อถอยก็ อย่าไปยอมแพ้อย่าไปท้อถอยครับ ชีวิตคนเราไม่มีใครเกินใครสู้อย่างเดียวครับกัดฟันทนกัดฟันสู้สักวันหนึ่งเราก็จะสำเร็จนะครับจะช้าหรือเร็ว มันต้องมีสักวันครับ คำคนนินทาคำคนดูถูกอย่าไปโกรธอย่าไปท้อ ให้คิดว่าเป็นยาชูกำลังครับสิ่งนี้จะทำให้เราไปถึงฝันครับอ้าวยังไงก็ขอฝากคลิปนี้ ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับก็ขอถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ช่วยแชร์ช่วย <coughs> กด ต่อๆกันไปด้วยนะครับอย่าลืมก็ขอให้คุณพระคุณเจ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงปกปักรักษาคุ้มครองพ่อแม่ FC ทุกท่านทุกคน ให้มีแต่ความสุขความเจริญอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนร่ำรวยทุกท่านทุกคนนะครับก่อนจากกันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตาม ให้ด้วยนะครับในช่องพลายทองคำนะครับรักทองคำน้อยๆแต่ขอให้รักนานๆ ฝากทองคำไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับทองครับ ครับผม